ไม่ฝ่าแล้วพี่กากเกินอ่ะเฮ้ยมึงด่าเพื่อนด่าเพื่อนใครมึงด่าใครไม่พี่ได้ได้แก้ไฟแก้ไฟทังแพ ah, okay, ้พี่กากจัดพี่โอ้แก้ไฟเกี่ยวก็หันนละแก้แก้แก้ไฟแล้วแก้งฟอ่ะจริจริงจริงจริงับจริงจริงจริงครับโคโอกืมาผัไม่ใชจอดตอนนีไม่ใช่จดนื่อนี่ We real like that Sorry Heather about we make you feel Like that Thank you everybody Make me feel like that Rapper of the year We keep it real like that Oh, Tell them how we real like that Sorry the about we make you feel Like that Thank you everybody Make me feel like that Rapper of the year We keep it real like that Oh, a time Can I be real like that How you feel with my rap Can I make it like that All oh, the I got smack on number was some rice I can back he Pop away with love And let it bleed on my back วิ with า h e d ิ v i l get the fuck o ็ม my path ที่ปาดมึงไปสอลงวันขอโทษทีว่า my bad ไม่โทรฟองพี่น้องก็ w ว d ด n t do ว t l ไล e like t แ a t เจ้ากลวออกจากวงการบ่ายแล้วแค่ดีวีพวกล้แปมี In a Tell me the finger in the sky, and fella. If you're alright, let me show you what's wrong right. in the relics. Going outside, treat the Heather outright. We take it back in Philly, fly like a phoenix. It's the best time, you know it ain't right. I'ma take a shot, fly cause you paid bot side. Now you know my story So don't say sorry while your mom get honey And please don't worry, fucking child ask honey They got love for me, a lot of hurt for me, suffer for me Remember one thing, that you know the truth I'm a number one, one you a number two With all my respect, we know the rule If you can die for me, I can die for you Tell them how we real like that Sorry the about we make you feel like that Thank you everybody, make me feel like that Rapper all the year, we keep it real like that Oh, tell them we real like that Sorry to hear we make you feel like that Thank you everybody, make me feel like that Rapper all the year, we keep it real like that อ๋อถึงทหากรกบฏที่สุมหัวกันทุกนายหน้าฉากเหมือนแท้แต่เจ้าเล่เพทุบายปล่อยเพลงจีไรแต่พวกมึงดิ้นกันทุกไรายไม่มีเพลงเต้นเพลงรักกูบีแต่เพลงลูกผู้ชายคนยังอยู่เหนื่อยแต่ปรโลกไปสบายเชื่อกันแต่ฉลองแล้วยิบเอาโชคไปสพายเสื้อใหญ่เดินยกเอาผ้ามาโพกไปสไตล์นี่ขนาดไม่เมาพวกมึงยังโยกกระจายเลยให้คนมันแข่งทำยังไงก็ไม่เมาเพราะว่าชีวิตกูมันขบไม่ใช่เบาที่คนเขาสนก็คือแสงไม่ใช่เงาหลบหลังเมียทำตันแลงแล้วทแหลงไม่ใช่เราไม่พอแล้วพี่กาเกินอะ เฮ้ยมึงด่าเพื่อนด่าเพื่นใครมึงด่าเ่อนใใช่ด่ดใช่พี่แก้ไฟแก้ไฟอังแพพี่กากจัดพี่โอ้แก้ไฟเขี้ยก็หันหลแก้แก้แก้ไฟแตจ่ยจริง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 คับจริงจจริงครับคโซ่ก็มาพวกใ่อยเใช่จ ต้องในคันแต่ว่ามึงเสือกไม่เก่าส่วนใครจะโดนคนต่อไปกูให้เดาเลือกกันไปเลยดำและขาวหรือว่าทถาอยาบิดหมาให้จนตอเพราะยังไงมันก็เอา Yours don't hate me just e t the game Just like I told ya Hall of the fame Man of the year back in the trend Real fucking flow now you know the name You made it last I make it flow You did it fast so I take it slow You made it blast but I got the show Just the beginning I got the g o Tell them <an> w t we real like that Sorry had b o but we make it feel like that Thank you everybody, make me feel like that. Rap all the year, we keep it real like that. Oh, Tell them how we real like that. Sorry you about we make you feel like that. Thank you everybody, make me feel like that. Rap all the year, we keep it real like that. Oh, bye, bye, bye. เด็กๆ <Be an> เนนขาบอกบว่าเรียลรคคอร์ดแม่งอย่างเฟิวรำคาญออโตจูนอย่างเจ้าแม่งอย่างเกลียวตลกทำตะแลงไอสัตว์แม่งอย่างเนียวเท้าวงการยังเอาไม่ลงพินายแม่งอย่างเฮียวรู้มาตั้งแต่เด็กที่สูงแม่งอย่างเสียวนับประวันในอันเดอร์กาวไอสัตว์แม่งอย่างเปลี่ยวตีเด็กให้วันละพันตำนานแม่งอย่างเดียวทั้งศิลปนินทั้งแฟนคลับยัดแม่แม่งอย่างเส <Be an> <ule> ียวพูดก็พูดมีคนเขาบอกเพลงกูมันไม่ค่อยโยกทั้งที่เพลงแม่งลาบมากเขาเดี๋ยวมาให้ค่อยโลดตักน้ำใส่กระโหลกมาะชัดแล้วค่อยค่อยงอกค่อยค่อยเกไปทีละล้านเพราะว เาาขาข uh. ขพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูไม่อย่างเดียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่แพลงแย้แ่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเค่พวกแม่งย่างปีนไม่ยังเกลียมึงช่วยเอาใจพวกเด็มไปด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูไม่อย่างเดียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่แพลงแย้แ่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเค่พวกแม่งยางปีนไม่ยังเกลียมึงช่วยเอาใจพวกเด็มาด้วย <Yeah. S 2> ไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวเมื่อกี้ลูกแม่ก็มุดไปอยู่ใต้แบนที่พวกกูนิ่งให้มึงคิดว่าไม่ใช่แพมโต้เยวันฝันแล้วว โล้นาเีมจะเล่นเอาไมเนี่ยหนึ่เนียไม่เอาไ่าไ่าคนที่เก่งกว่ากูมีแต่ไม่ใช่แม่งถ้มึงรอนก็ไปมั้งเป็นยังไงก็เหมือนเดิมไม่ไปย้อนไปกีกครั้งเข้ามาพร้อมกันแล้วมาไม่ต้องให้กูย้ำจะได้บอกว่ามึงสั่งเอาแต่เขียนให้มันคล้องไปอย่างนั้นคนอื่นไม่ชื่อแล้วมันเปลี่ยนแต่